ครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้เจอกันที่สวนยางเหมือนเดิม แต่ว่ามือนี้มา มาแปลกๆนิดนึงครับปลูกต้นไม้ <laughs> ขุดหลุมเตรียมไว้สิปลูกทุเรียนพี่น้องหนึ่งหลุม สองนู่น ตามตรงกลางนี่ครับ สี่นู่น แล้วก็ห้า ห้าตรงนั้นครับพี่น้อง ว่าจะปลูกไว้นี่ละเพื่อมันได้กินหมากเนาะ ขุดหลุมไว้ลึกประมาณ ฟุตหนึ่งอะไรพี่น้องไม่ขุดลึกหรอก ดินรู้สึกว่าดินมันจะ งามๆดำๆอยู่นี่ดินมันดำๆเหนียวๆอีกหน่อยเนาะ ออกจะลุยๆซุยๆเลยจังหน่อย เดี๋ยวผมจะเอา มันเป็นดินปลูกดินปลูกกับอันปุ๋ยรองพื้นเป็นดินปลูกของปลานิลทองพี่น้อง สารปรับปรุงดินนี่เม็ดดำๆใหญ่ๆนี่ นี่กับปูนขาวนะ นี่ครับ ปูนขาวนี่เป็น วัสดุปรับปรุงความเป็นกรดเป็นด่างเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาดิน นี่ลงจังหน่อยลงดินปากลงลงจังหน่อยเนาะ เราจะไม่ได้ปลูกเลยเพราะว่าเราจะเตรียมดินไว้ก่อนเนาะ เหนียวไว้ก่อนเลย แล้วเอา สาร ดินปลูกลง หนึ่งถ้วยไปเลยถ้วยยาง ปูนขาวโรยครับ แต่ก็ใส่หน่อยใส่หลายว่ารู้เด้อผมเราเราเพื่อกันละ
ถ้าเบิ่งผลลัพธ์
เออ
ที่ได้
แล้วก็ ผสมไว้อย่างนี้ครับ ลงไปกล่องกว้างเติมหน่อย เวลาปลูกจะได้โพนทำเป็น เป็นโพนขึ้น มันก็ติดแท้
พอแล้วหวะ
ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพี่น้องให้ให้หญ้ามันเกิดให้ดินมันเริ่ม ให้ดิน ที่เราผสมกันนี่โอ้ยเริ่ม เริ่ม
เริ่มหมดแรงแล้ว <laughs>
เริ่มซุยจังหน่อย มันตีตุกจกแล้วมันไงจีเลย นะให้หญ้ามันเกิดจังหน่อยนะ จังค่อย มาจอกหลุมออก แล้วก็ ปลูกพันธุ์ต้นทุเรียนให้เราเนาะ เป็นครั้งแรกที่ทดลองปลูกแล้วพี่น้องครับ
ได้การปฏิบัติเนี่ยจากใด คิดเอาเอง
คิดเอาเอง
<laughs>
ว่าคน เป็นผู้คนปลูกเมื่อก่อนมันเคยเคยบอกสู่ฟังอยู่